ไม่นานที่ผ่านมานี้ผมได้ไปเห็นภาพปิดภาพหนึ่งที่เป็นภาพโปรโมทของแอนิเมชัน Godzilla จากทาง Netflix ลักษณะเป็นเส้นสีเหลือง 3 เส้น ซึ่งผมก็จำได้ดีว่ามันคืออะไร เจ้า king ghidorah หนึ่งใน 5 สุดยอดไคจูจากทางโตโฮ จากเดิมผมรู้สึกเฉยๆ แต่พอได้ไปเห็นการปรากฏตัวของมันในไตรภาค มันก็อดเสียดายไม่ได้ แต่ก็ถึงจะเป็นแบบนั้นว่ากิโดราในไตรภาคนี้ มันน่าอัศจรรย์มาก ดูทรงพลัง สูงส่ง และศักดิ์สิทธิ์ คลิปนี้เราจะมาดูสิ่งที่เกิดขึ้นในไตรภาค Godzilla ของ Netflix ผ่านเจ้า Void Ghidorah สิ่งมีชีวิตจากความว่างเปล่ากัน เพราะงั้นแน่นอนมีสปอย แต่ก็ไม่ต้องห่วง เป็นแบบหัวชนท้ายนะครับ ในบรรดาไคจูมากมายของโตโฮ มันมีอยู่จำนวน 5 ตัวด้วยกันที่ได้รับความนิยมมากที่สุดโผล่มาในหน้าภาพยนตร์บ่อยที่สุดทั้งแบบภาคหลักและสปินออฟ โดยพวกมันถูกเรียกว่าโตโฮ 's Big Five ได้แก่ Godzilla เมกา Godzilla มอทรา โรแดน และ king ghidorah มังกรสามหัวสีทอง สุดแสนจะน่าเกรงขาม ที่กว่าจะมาเป็นแบบนี้ได้ มันก็ผ่านการปรับเปลี่ยนมาเยอะเหมือนกัน ตัวกิโดรานั้นเป็นไคจูที่ถูกสร้างขึ้นมาในช่วงปี 1964 ราว 10 ปีหลังจากก็อตซิลล่าภาคแรก โดยไอเดียของเจ้ามังกรสามหัวนี้ไม่ได้มาจากภาพวาดหนึ่งของกุสตาฟโมเรียล เป็นภาพวาดของมังกรหลายหัวไฮดราแห่งเลอนาผสมเข้ากับตำนานงู8หัวยามาตะโนะโอโรจิของญี่ปุ่น ในตอนนั้นไอเดียมังกรหลายหัวนี้เป็นที่น่าสนใจอย่างมาก แต่ทว่าด้วยจำนวนหัวที่มันมากขนาดนั้น จากไฮดราที่มีได้ตั้งแต่ 6-9 หัว หรือโอโรจิที่มีถึง 8 ผู้สร้างจึงเห็นว่ามันมากเกินความจำเป็น ก็จะปรับลดจำนวนหัวของกิโดราลงมาเหลือเพียง 3 หัวเหมือนที่เราเห็นในปัจจุบัน โดยเบ็ดเสร็จแล้วกิโดราจะมีลักษณะเป็นมังกรสีทอง 3 หัว มี 2 ขา พร้อมกับปีกขนาดใหญ่ 3 หัวจากเซเบรัสหมาเฝ้านรก ยูนิคอร์นกับเขาที่เหมือนมงกุฎของมัน เพกาซัสและปีกขนาดใหญ่ คิรินกับเกล็ดสีทองเหลืองอร่าม แต่ตรงนี้เรื่องสีของกิโดราในช่วงแรกของการสร้าง มันก็มีการเสนอสีของกิโดรามาหลายสีด้วยกัน น้ำเงิน แดง โดยเฉพาะเขียว จุดประสงค์ เพื่อให้มันมีความแตกต่างกับก็อตซิลล่ามากที่สุด ทว่าตัวคุณเอจิซึบุรายะผู้สร้างก็ได้สั่งเปลี่ยนมันเนื่องจากตามเนื้อเรื่องแล้วกิโดรามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มาจากดาวศุกร์ที่ในจีนเกาหลีและญี่ปุ่นมักเรียกมันว่าดวงดาวสีทอง เขาจึงคิดว่ากิโดราก็ควรจะมีสีทองเช่นเดียวกัน และที่มาของชื่อกิโดรานี้ มันก็เป็นการผสมผสานกันระหว่างคิงจากคิงดราก้อนชื่อของมังกรเซเมโกรนิชเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่น ภายในภาพยนตร์อิลยามูโรเมตของทางโซเวียต และคำว่าไฮดราในภาษารัสเซียที่มันออกเสียงว่าฮิดิราทำให้เมื่อเอามาผสมกัน จึงเกิดเป็นคิงกุฮิโดราและกลายเป็น king ghidorah ในปัจจุบัน ส่วนอีกหนึ่งสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ของกิโดราก็คือลำแสง Gravity Beam สุด iconic ในตอนแรกจากภาพปิดในปี 64 กิโดราตัวมันไม่ได้ยิงลำแสงที่มีลักษณะเป็นสายฟ้าแต่อย่างใด แต่มันเป็นลำแสงที่มีลักษณะเป็นเส้นตรงคล้ายกับเลเซอร์ ซึ่งไอเดียนี้มันก็มีมาตั้งแต่ช่วงร่าง concept art แล้ว ทว่ามันก็ถูกเปลี่ยนในภายหลังช่วง post production ของ Ghidorah The Three-Headed Dragon เนื่องจากตอนถ่ายทำหัวของ Ghidorah นั้นมันขยับอยู่ตลอดเวลา มันเลยทำให้คนทำ Special Effect ไม่สามารถสร้างลำแสงที่มันนิ่งพอ หรือลำแสงที่มันตรงเกินไป มันอาจจะดูแปลกเมื่ออยู่บนหัวที่มันดิ้นอยู่ สุดท้ายมันจึงกลายเป็นแสงที่มีลักษณะอยากไปอยากมาคล้ายสายฟ้าสีเหลืองแทน และในที่สุดกิโดราก็กลายมาเป็นแบบที่เราเห็นมาจนถึงทุกวันนี้ วงเล็บไว้เว้นปี 2018 ไว้สักปีหนึ่ง ย้อนกลับไปในปี 2016 โตโฮได้ทำการประกาศสร้างไตรภาคแอนิเมชัน Godzilla ขึ้นมา มุ่งเป้าหมายให้ออกฉายระหว่างช่วงปี 2017 และ 2018 โดยมีสตูดิโอ Polygon Pictures เป็นผู้ผลิต สตูดิโอเดียวกับที่ทำ Blame, Ajin, Knight of Sidonia, Star Wars The Clone War, Big Hero 6 The Series รวมถึง Love Death Plus Robot ในตอน The Very Pulse of the Machine อย่างที่เห็นสตูดิโอนี้เป็นสตูดิโอที่ถนัดในด้านการทำ 3D โดยโตโฮได้มอบอิสระที่สูงมากๆให้กับผู้กำกับ บอกว่าอย่าให้ทางแฟรนไชส์มาขวางจินตนาการเอาไว้ ผู้กำกับบอกว่าคำนี้มันเป็นเหมือนกับพรที่พวกเขาได้รับ เขาจึงใส่เต็ม เริ่มดีไซน์ไคจูใหม่ทั้งหมด รวมถึงกิโดราด้วย โดยไตรภาคแอนิเมชัน Godzilla นี้จะประกอบไปด้วย Godzilla Planet of Monster Godzilla City on the Edge of Battle และ Godzilla the Planet Eater Ghidorah จะรับบทเป็นตัวร้ายใหญ่ที่สุดที่จะปรากฏตัวออกมาในตอนท้ายของภาค 3 เพราะงั้นตามหลัก เรามาดู 2 ภาคแรกกันก่อน ใน Godzilla The Planet of Monster เรื่องราวจะเกิดขึ้นในศตวรรษที่ 20 ณ ช่วงเวลานั้นเหล่าไคจูได้ปรากฏตัวออกมาและทำให้มนุษย์ทราบว่าพวกเขาไม่ใช่ผู้ครอบครองโลกใบนี้สัตว์ประหลาดตัวแล้วตัวเล่า แม้มนุษย์จะสามารถขับไล่ไปได้ทว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาก็เจอกับขีดจำกัด เมื่อ Godzilla ได้ปรากฏตัวขึ้น ไม่ว่ามนุษย์จะใช้อาวุธหรือเทคโนโลยีไหน มันก็ไม่มีท่าทีที่จะสามารถจัดการ Godzilla ได้เลย อารยธรรมมนุษย์ใกล้ล่มสลายเต็มที จนการมาถึงของเอเลี่ยน2เผ่าพันธุ์ ในปี 2035 Exif ได้เปิดเผยตนเองกับมนุษยชาติ พวกเขาเป็นเผ่าพันธุ์ที่เคร่งเรื่องศาสนาและความเชื่อ ภายในนิยาย Godzilla Project Mecha Godzilla บอกไว้ว่า พวกเขาคือต้นกำเนิดของศาสนาบนโลก อ้างว่าเหล่าศาสดาจากศาสนาต่างๆ พระพุทธเจ้า นบีมุฮัมมัด เยซูหรือนบีอีซา ล้วนเป็นคนจากเผ่า Exif ที่ได้มายังโลกใบนี้เมื่อครั้งยังอดีต โดย Exif ได้กลับมาที่โลกอีกครั้ง หลังจากดาวบ้านเกิดของพวกเขาได้ถูกสัตว์ประหลาดทำลายไป มีเป้าหมายเพื่อบอกถึงชะตากรรมเดียวกันกับมนุษย์ และฟื้นคืนความเชื่อในพระเจ้าของมนุษยชาติ หลังจากที่มันได้ลดน้อยถอยลง เมื่อมนุษย์ได้พบกับก็อดซิลล่า ส่วนอีกเผ่าพันธุ์หนึ่งคือบิลซารูโดจากดวงดาวบิลซารูเดียที่ได้ถูกหลุมดำกลืนเข้าไป พวกเขาจึงต้องร่อนเร่ไปทั่วอวกาศเพื่อตามหาดวงดาวใบใหม่สำหรับอยู่อาศัย และโลกก็เป็นดวงดาวที่เหมาะที่สุด โดยพวกเขาได้มาถึงโลก1ปีหลังจากการมาของ Exif ปี 2036 และเนื่องจากบิลซารูโดเป็นกลุ่มเอเลี่ยนที่มีเทคโนโลยีก้าวหน้ามากๆ พวกเขาจึงได้ยื่นข้อเสนอให้กับมนุษย์ที่หากยอมให้พวกเขาใช้โลกใบนี้เป็นที่ลี้ภัย พวกเขาก็จะจัดการกับ godzilla ให้ ซึ่งทั้งมนุษย์ Exif และบิลูซารูโดได้ร่วมกันก่อตั้ง Unite Earth ขึ้นมา เพื่อรับมือและต่อต้านกับ godzilla โดยเฉพาะ Unite Earth ได้ทำการสร้างอาวุธจากนาโนเมทัลวัสดุที่สามารถทำงานได้อัตโนมัติขึ้นมา เชื่อว่าสิ่งนี้จะสามารถทำลาย godzilla ได้ โดยพวกเขาเรียกมันว่าเมกา godzilla อย่างไรก็ตาม 2 ปีหลังจากการสร้าง ตัวโรงงานก็ถูก godzilla โจมตีทำให้แผนการเมกา godzilla ล้มเหลวตั้งแต่ยังไม่เปิดใช้งาน Unite Earth เลยตัดสินใจใช้แผนอพยพให้ AI เลือกคนจำนวน 15,000 คน เพื่อไปตามหาดวงดาวใบใหม่สำหรับอยู่อาศัย 10,000 คนบนยานลำแรกโอราทิโอกับอีก 5,000 คนบนยานลำที่ 2 อาราทัมโดยยานแต่ละลำจะมุ่งหน้าไปยังเป้าหมายที่แตกต่างกันโอราทิโอจะมุ่งไปที่เคปเลอร์ 452b ที่อยู่ห่างจากโลกราว 1,200 ปีแสง ส่วนอาราทัมจะไปที่เทาเซติอีที่อยู่ห่างไป 12 ปีแสง ตรงนี้คือหนึ่งในจุดที่ผมเสียดายมากๆ ตัวเรื่องบอกแค่ว่าอาราทัมขาดการติดต่อกับโอราทิโอและหลังจากนั้นยานลำแรกก็หายไปเลยไม่มีการเล่าต่อ แถมไม่รู้ทำไมโอราทิโอถึงเป็นยานลำเดียวที่มี pod hypersleep แต่ยานอาราทัมไม่มีทำให้ลูกเรือบนอาราทัมต้องอาศัยอยู่บนยานอวกาศนานถึง 20 ปี จนถึงรุ่นที่คิดว่าทะเลที่มีน้ำไม่จำกัดเป็นแค่เรื่องเล่า จะบอกว่าด้วยระยะทางที่เคปเลอร์มันไกลกว่าเลยใส่ไปให้ แต่ว่าจากที่มันเป็นโปรเจกต์ระดับ 3 ดวงดาวร่วมมือกัน ผมว่ามันฟังไม่ขึ้น การอยู่ในยานอวกาศเป็นเวลานานกว่า 20 ปีมันได้ทำให้เกิดความตรึงเครียดมหาศาล ไม่นับรวมเรื่องเสบียง จิตใจของมนุษย์ไม่ได้ออกแบบมาให้อยู่ในพื้นที่ปิดได้นานขนาดนั้น มองไปทางไหนก็เห็นแต่แผ่นเหล็ก มันเลยทำให้การอยู่ในอาราทัมมันไปเสมือนกับการติดคุกอวกาศไปไหนไม่ได้ ลูกเรือล้มตายกันไปเป็นพัน ทั้งจากโรคติดต่อ และการทำอัตวินิบาตกรรม ซึ่งเมื่อมาถึงเทาเซติอี ลูกเรือที่มีอายุมากที่สุดจึงได้ถูกคัดเลือกให้ลงไปที่พื้นดาว เพื่อดูว่าดาวดวงนี้อยู่อาศัยได้ไหม แม้แท้จริงแล้วมันคือการกำจัดปากท้องที่ต้องเลี้ยงก็ตาม หนึ่งในคนที่ถูกเรียกไปคือปู่ของพระเอกมันเลยทำให้เขาไม่ยอมและขู่จะระเบิดยาน จนปู่ของเขาต้องวิดีโอคอลมาบอกว่าพวกเขายอมไปเอง เพราะไม่อยากตายบนอวกาศ พระเอกจึงยอมก่อนจะโดนจับไป แต่ก็เหมือนจะตลกร้าย ยานสำรวจที่จะลงจอดบนผิวดาวนั้น ได้ระเบิดไปตั้งแต่อยู่บนชั้นบรรยากาศทำให้ทุกคนทราบว่าเทาเซติอีไม่สามารถอยู่อาศัยได้ Unite Earth จึงไม่มีทางเลือก นอกจากต้องเดินทางกลับโลก โดยใช้ AI คำนวณการเดินทางผ่าน Subspace เป็น wormhole นั่นแหละ ที่ตรงนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมไม่ใช้ตั้งแต่แรก ไม่รู้ว่าตัวเรื่องได้บอกไว้ไหม ผมอาจจะพลาดไปก็ได้ อย่างไรก็ตามการเดินทางกลับครั้งนี้ Unite Earth พวกเขาก็มาพร้อมกับแผนที่จะทำลาย godzilla คิดขึ้นมาโดยพระเอกของเรา แต่ก็จาก Time Dilation พวกเขาไม่มีทางทราบได้เลย ว่าเวลาบนโลกมันผ่านไปกี่ปีแล้ว ตอนแรกคิดไว้ประมาณ 2-3,000 ปี และ godzilla อาจจะอยู่หรือไม่อยู่แล้วก็ได้ แต่ถ้าอยู่ก็คงจะกลายพันธุ์ไปมากแล้ว จนในตอนที่ Unite Earth มาถึงระบบสุริยะ จากการคำนวณความเหลื่อมของดวงดาว พวกเขาก็ได้พบว่าเวลาบนโลกมันผ่านไปแล้วไม่ต่ำกว่า 10,000 ปี และจากการสำรวจผิวดาว เสียงคำรามที่พวกเขาได้ยิน มันก็ทำให้พวกเขาทราบว่า godzilla ยังมีชีวิตอยู่ เมื่อลงจอด Unite Earth ได้พบกับสิ่งมีชีวิตประหลาด และเรียกมันว่าเซอร์วัม ที่จากการตรวจอายุคาร์บอน มันก็ได้ทำให้พวกเขาทราบถึงเวลาที่แท้จริงที่โลกได้ผ่านไป 19,500 ปี คือสิ่งมีชีวิตที่หลุดออกมาจากตัว godzilla พร้อมกับพบว่าพืชพันธุ์ทั้งหมดล้วนกลายพันธุ์เพื่ออยู่ร่วมกับ godzilla ลักษณะคล้ายโลหะจากสารอินทรีย์ ที่แค่ใบไม้ก็คมจนสามารถเฉือนเนื้อได้ Unite Earth ได้ใช้กลวิธีของพระเอกเพื่อจัดการกับ godzilla หลักๆ คือหาจังหวะ และทิ่มมันด้วยระเบิด EMP ไปที่อวัยวะขยายพลังแม่เหล็กไฟฟ้า จุดประสงค์เพื่อทำให้ตัว godzilla ไม่ระเบิดจากการ overload ซึ่งแผนนี้ก็ได้ผล ทว่าจากการตรวจสอบศพของ godzilla พวกเขาก็พบกับความจริง ตัวที่ถูกกำจัดไปมันเหมือนกับ godzilla ในปี 2030 เป๊ะๆ ซึ่งถ้าอิงจากความสามารถในการกลายพันธุ์หรือวิวัฒนาการของตัว godzilla เอง มันเป็นไปไม่ได้ ทำให้ Unite Earth สันนิษฐานว่ามันยังมี godzilla อีกตัว และไอ้เจ้า godzilla ที่พวกเขากำจัดไป มันก็เหมือนกับเซอร์วัมที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่หลุดออกมาจาก godzilla ตัวดั้งเดิม ตอนแรกพระเอกมั่นใจว่าเขาสามารถใช้แผนเดิมจัดการกับ godzilla อีกตัวได้ แต่เมื่อถึงเวลานั้นในตอนที่ godzilla ได้ปรากฏตัวขึ้นมา จากระยะเวลากว่า 20,000 ปี มันก็ได้ทำให้ตัว godzilla เจริญเติบโตจนสูงกว่า 300 เมตร หนักกว่า 100,000 ตัน และถูกเรียกว่า godzilla Earth ซึ่งด้วยมวลขนาดมากมายมหาศาล แค่มันสะบัดหางก็สามารถสร้างคลื่น shockwave ที่ทรงพลังมากพอถึงขนาดทำลายทั้งขบวนอพยพของมนุษย์จนราบคาบ ทิ้งให้พระเอกติดอยู่ในซาก จมกับความแค้นต่อไป ใน Godzilla The City on the Edge of Battle ในช่วงหนึ่ง Unite Earth ได้ทราบว่ามันยังมีมนุษย์หลงเหลืออยู่ และพวกเขาได้ปรับตัวเพื่ออยู่ร่วมกับ godzilla คนพวกนั้นคือเหล่าฮูตูอา และเป็นกลุ่มเดียวกันกับที่ได้ช่วยพระเอกเอาไว้ แต่ว่าสิ่งที่พวกยูไนเอิร์ธสนใจมากที่สุดก็คือหัวลูกศรที่ฮูตูอาใช้ ที่ตัวมันมีอานุภาพมากพอ สามารถจัดการกับเซอร์วัมได้อย่างง่ายๆ จนเมื่อตรวจสอบดู มันก็ได้ทำให้พวกเขาทราบว่าสิ่งนี้มันคือนาโนเมทัลและสุดท้ายทำให้ยูไนเอิร์ธทราบ ในตอนที่พวกเขาได้ทิ้งเมกากอซิล่าไป ตัว AI มันยังคงทำงานอยู่ และจากความเสียหายที่ได้รับเมื่อ 20,000 ปีก่อน มันก็ได้ทำให้ตัว limiter ของนาโนเมทัลถูกปลด ส่งผลให้ตัวนาโนเมทัลหรือเมกากอซิล่าแพร่ขยายออกไปตลอด 20,000 ปีที่ผ่านมา กลายเป็นเมืองขนาดใหญ่ที่ถูกเรียกว่าเมกากอซิล่าซิตี้ พวกยูไนเอิร์ธจึงคิดจะใช้เมืองเมืองนี้เป็นตัวกำจัดก็อดซิลล่า พวกเขาได้ทำการ reboot มันใหม่อีกครั้ง พร้อมกับเข้าควบคุมทำให้เมกากอซิลล่าซิตี้กลับมาทำงานเต็มศักยภาพ พร้อมกับทำการสร้างอาวุธใหม่จากนาโนเมทัลด้วย เพื่อเตรียมจัดการก็อดซิลล่าเอิร์ธทุกอย่างมันเป็นไปตามแผน พวกเขาสามารถทำแบบเดียวกับก็อดซิลล่าตัวแรกได้ แต่สุดท้ายก็ต้องช็อกที่ก็อดซิลล่าเอิร์ธมันไม่ระเบิด แต่ตัวมันกลับเรืองแสงสีแดง และปล่อยความร้อนมหาศาลที่ร้อนขึ้นทุกวินาทีออกมา นักวิทย์ของยูไนเอิร์ธคิดว่าก็อดซิลล่าน่าจะสามารถเปลี่ยนพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าส่วนเกินให้กลายเป็นความร้อนได้ และทำการปลดปล่อยมันออกมาทำให้ตัวก็อดซิลล่าไม่ระเบิด อากาศรอบตัวก็อดซิลล่าได้ร้อนขึ้นเรื่อยๆ จนเมื่อผ่าน 1,000 องศา ณ จุดที่กระสุนละลายก่อนถึงตัวก็อดซิลล่าซะอีก ณ ตอนนั้นผู้สร้างเมกากอดซิลล่าที่เป็นบิลูซารูโดยอมถูกตัวเมกากอดซิลล่าซิตี้กลืนทั้งเป็น กลายเป็นส่วนหนึ่งกับเครื่องจักรไป ขณะที่คนอื่นๆหนี และขณะเดียวกัน พวกพระเอกที่อยู่บนเครื่องบินที่สร้างจากนาโนเมทัลพวกเขาก็โดนกลืนเช่นเดียวกัน ตอนแรกพระเอกของเรากะจะ all in แล้ว จนได้ทราบเรื่องจากปากของเอ็กซิฟคนหนึ่งที่บอกว่าเมื่อก็อดซิลล่าตายณตอนนั้นจะไม่มีอะไรควบคุมเมกากอดซิลล่าได้อีกต่อไป และทำให้ตัวเมืองจะกลืนกินโลกทั้งใบ พระเอกเลยต้องเลือกระหว่างทำลายก็อดซิลล่าหรือทำลายเมกากอดซิลล่า และเขาก็เลือกทำลายเมกากอดซิลล่าซิตี้ทำให้ก็อดซิลล่าเอิร์ธสามารถรอดมาได้ ในตอนจบของภาค 2 ย้อนกลับไปก่อนที่ตัวเอกจะเริ่มภารกิจนี้ เขาได้ทราบสาเหตุถึงการล่มสลายของดาวเอ็กซิฟมันเป็นฝีมือของสัตว์ประหลาดตัวหนึ่ง ตามปกติพวกเขาจะไม่พูดชื่อมัน เพราะคำพูดมันทรงพลังกว่าที่คิด ตรงนี้เดี๋ยวผมมาเจาะอีกที แต่เนื่องจากที่พระเอกจะไปสู้กับก็อดซิลล่าแล้ว เอ็กซิฟคนนั้นเลยอยากบอกให้รู้เอาไว้ นามของสัตว์ประหลาดตนนั้น คือกิโดรา
มันคือกิโดรา
มัจจุราชสีทอง ไม่เหมือนกับกิโดราที่ผ่านมา Void Ghidorah ที่เป็นการปรากฏตัวครั้งที่ 5 ของ king ghidorah มันเป็นสิ่งมีชีวิตรูปแบบพลังงานจากต่างมิติ จากเดิมที่เป็นเอเลี่ยนจากต่างดาว อิงจากหนึ่งในผู้กำกับกิโดราก็เหมือนกับก็อดซิลล่าที่มันได้วิวัฒนาการไป แตกต่างกันแค่เป็นคนละสายคนละเส้นทางก็อดซิลล่าเป็นพืชที่วิวัฒน์กลายเป็นสัตว์ ส่วนกิโดราคือสัตว์ที่ได้วิวัฒน์ทิ้งร่างเนื้อของตนเอง และพัฒนากลายเป็นพลังงานบริสุทธิ์ ในด้านรูปร่างมัจจุราชสีทองตัวนี้มีลักษณะเหมือนกับกิโดราดั้งเดิมทุกประการ เป็นมังกรสามหัวมีปีก แต่แค่ใหญ่กว่ากิโดราที่ผ่านมามากๆ เทียบกับกิโดราใน Monsterverse ที่มีขนาดประมาณ 158 เมตร Void Ghidorah แค่ช่วงลำคอของมันก็มีความยาวมากถึง 20 กิโลแล้ว มันเลยทำให้ Void Ghidorah ถือเป็นกิโดรารวมถึงเป็นไคจูที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่โตโฮเคยมีมา อันดับ 2 น่าจะเมกากอซิลล่าซิตี้ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 14 กิโล เพราะงั้นไม่ต้องคิดเลย ถ้าแค่คอยังยาวถึง 20 กิโล ช่วงตัวของมันจะใหญ่ขนาดไหน เพราะงั้นมันเลยน่าเสียดายที่ใน Planet Eater เราได้เห็นแค่ส่วนคอของกิโดราเท่านั้น แต่ก็ตรงนี้ส่วนตัวผมยังรู้สึกตังหงิดตังหงิดกับความยาวระดับ 20 กิโลอยู่ ในตอนแรกเดาว่าช่วง Brainstorm คนน่าจะคิดว่า Void Ghidorah จะต้องดูทรงพลังดูน่าเกรงขามมากแน่ๆ แต่พอเอามาทำจริง ความยาวระดับนั้นมันทำให้กิโดราส่วนตัวผมมันดูเหมือนกับเส้นบะหมี่ไม่ก็เส้นสปาเกตตี้ ที่ยิ่งในฉากต่อสู้กับก็อตซิลล่าด้วยแล้วกิโดรามันก็ดูเหมือนกับสายหูฟังที่พันกันเป็นก้อน โดยเราได้เห็นกิโดราแบบเต็มตัวแค่ในนิมิตของตัวละครเท่านั้นที่ได้โผล่มาในรูปแบบของเงา แต่ตรงนี้มันก็มีข้อสังเกตอยู่ คือช่วงคอในร่างเงาของมันไม่ได้ยาวเท่ากับตอนที่มันโผล่มา มันเลยมีความเป็นไปได้ที่หนึ่งในความสามารถของกิโดราเนื่องจากที่มันเป็นพลังงาน มันเลยอาจจะไม่มีร่างที่แท้จริง หรือถ้ามี ก็อาจจะสามารถเปลี่ยนแปลงขนาดของร่างกายได้อย่างอิสระ แต่ในส่วนอื่นเรื่องงานดีไซน์ของกิโดราผมถือว่าทำได้ดีมากๆ ลักษณะหัวของมันที่เหมือนกับมังกรจากตะวันตก ผสมผสานเข้ากับมังกรจากความเชื่อตะวันออก มีดวงตาหลายดวง และทั้งหัวตลอดไปถึงช่วงลำคอ มันก็เต็มไปด้วยอวัยวะคล้ายเกล็ดที่ชี้ขึ้นเป็นเขา อิงจากคำของผู้กำกับ เช่นเดียวกับที่ก็อตซิลล่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากพืช กิโดราก็เช่นเดียวกัน ตัวมันได้รับแรงบันดาลใจมาจากกุหลาบ กับพวกพืชที่มีหนามต่างๆ โดยจุดประสงค์หลักของการออกแบบ คือผู้สร้างอยากให้กิโดรามันมีความน่าหวาดกลัว แต่ก็แลดูศักดิ์สิทธิ์ในเวลาเดียวกัน แม้แต่กับคนที่ไม่เชื่อในศาสนาก็ตาม แต่เหมือนจะเป็นเรื่องที่ตลกร้าย อย่างที่ทราบกิโดราตัวมันสามารถปล่อย Gravity Beam ในรูปของสายฟ้าสีเหลืองได้ มันเลยทำให้ในตอนแรกระหว่างช่วงร่างภาพคอนเซปต์หลักของกิโดราจึงเป็นสายฟ้า ทว่าหลังจากที่ final ออกมา ผมกลับจำไม่ได้เลยว่าตัวกิโดราในภาคนี้ มันได้ปล่อยลำแสง Gravity Beam ไหม ใน Planet Eater กิโดราได้ปรากฏตัวครั้งแรกเมื่อราว 100,000 ปีก่อน จากที่ Exif ได้เรียกมันออกมาเพื่อทำลายดาวบ้านเกิดของตนเอง ชื่อว่ากิโดรามันเป็นรูปร่างเป็นการปรากฏตัวของ Divine Punishment เป็นทัณฑ์สวรรค์ที่จุติลงมาเพื่อทำลายอารยธรรมที่คิดว่าตนเองคือพระเจ้า ซึ่งนับตั้งแต่ตอนนั้นเหล่า Exif ก็ได้บูชากิโดราในฐานะของเทพ เป็นราชาและความตายสีทองมาโดยตลอด โดย Exif ได้หลอกมนุษย์ บอกว่าพวกเขาได้เห็นอารยธรรมมากมายล่มสลายจากสัตว์ประหลาด และ godzilla บนโลก ก็เป็นหนึ่งในวัฏจักรที่พวกเขาเห็นมานับครั้งไม่ถ้วน ตลอดอารยเวลาที่ท่องไปในอวกาศ แต่แท้จริงแล้ว Exif เองนั่นแหละ ที่เมื่อพวกเขาได้ผ่านดวงดาวที่มีอารยธรรม เหล่า Exif ก็จะลงไปเผยแพร่ศาสนาของพวกเขาทำให้ผู้คนบนดวงดาวเหล่านั้นนับถือ ก่อนที่จะทำพิธีและเรียกกิโดราออกมาทำลายดวงดาวดวงนั้นๆ โดยว่ากันว่ามนุษย์อาจจะรู้เกี่ยวกับตัวตนของกิโดรามาตั้งแต่โบราณแล้ว ผ่านการที่ Exif มาเยือนโลกในอดีต ทำให้มันมีรูปภาพและความเชื่อเรื่องมังกรหลายหัวอยู่ทั่วโลก ปรากฏอยู่ในทุกๆวัฒนธรรมของมนุษย์ สำหรับผม โลกและมนุษย์ในไตรภาค Godzilla จากทาง Netflix มันเป็นเสมือนกับสนามอารมณ์ โดน godzilla บุกไม่พอ ยังต้องเลือกด้วย ระหว่างจะทำลาย godzilla ด้วยการเปลี่ยนโลกทั้งใบเป็นนาโนเมทัลและทำให้ตัวเองกลายเป็นส่วนหนึ่งของ Hive Mind หรือจะปล่อยให้ Exif ทำตามแผนที่วางเอาไว้ เรียกกิโดราออกมาเพื่อทำลาย godzilla ไปพร้อมๆกับโลกทั้งใบ หลังจากที่เมกากอซิลล่าซิตี้ได้พังไป Exif ได้หลอกให้มนุษย์ที่เหลือเชื่อว่า สาเหตุที่พระเอกรอดจากการโดนนาโนเมทัลกลืน มันเป็นเพราะการแทรกแซงของพระเจ้า ทั้งๆที่ความจริงแล้วมันเป็นเพราะการรักษาของเผ่าฮูตูอา เอ็กซิฟบอกว่าทั้งหมดมันจำเป็นเพื่อโอกาสครั้งที่2ที่พวกเขาจะสามารถเรียกเทพเจ้ามาจัดการ godzilla ได้ แม้ตัวเอกจะไม่ยอม แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ แถมยังโดนลัทธิสั่งประหาร จนทำให้ตัวเขาต้องหนีไปซ่อนตัว โดยระหว่างที่ตัวเอกซ่อนตัวอยู่นั้น ลัทธิของเอ็กซิฟก็เริ่มขยายทั้งบนโลกและบนอาราทัมจนในที่สุดเมื่อมันใหญ่พอ พวกเขาก็ได้เริ่มพิธีกรรมเรียกกิโดรา พิธีกรรมนี้หลักๆ มันต้องอาศัยสิ่งที่เรียกว่า Gematron Calculation เป็นอุปกรณ์ที่ใช้คำนวณอนาคตจากการใช้ตัวเลข กับเครื่องดื่มอะไรบางอย่าง แต่ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจำเป็นมากน้อยแค่ไหน เพราะในอาราทัมไม่น่าจะมีให้ดื่ม สิ่งที่เราเห็นคือ หลังจากที่คนในลัทธิทั้งบนโลกและอาราทัมได้เริ่มทำการเรียกชื่อกิโดราตัวเกมาตรอนก็ได้เปล่งแสงสีเหลือง และมีเงาของมังกรสามหัวปรากฏขึ้น โดยเงานั้นไม่ได้เริ่มกินเงาของคนในลัทธิทำให้ร่างกายของพวกเขาบุบสลาย ขณะเดียวกันบนอวกาศใกล้กับอาราทัมมันก็ได้มีประตูมิติเกิดขึ้นเป็น singularity ที่ขอบเขตของฟิสิกส์ในปัจจุบันไม่สามารถอธิบายได้ และไม่นานมังกรสีทองก็ปรากฏออกมาจากประตูมิตินั้น กิโดราได้พันรอบอาราทัมทำให้ตัวยานเกิดระเบิด หลังจากนั้นมันก็ปรากฏตัวบนโลก ประตูมิติสามบานถูกเปิดออก พร้อมกับพายุสายฟ้า godzilla ที่ทราบถึงภัยคุกคาม มันพยายามใช้ Atomic Breath ยิงใส่ แต่ปรากฏว่าลำแสงที่พ่นออกมา มันกลับโค้งงอออกจากตัวกิโดราทำให้ตัวมันสามารถพุ่งเข้าโจมตี godzilla ได้ และดูดพลังแม่เหล็กไฟฟ้าจากตัว godzilla ไป แม้ godzilla จะพยายามใช้มือโจมตีแต่ก็ไร้ผล ทุกการโจมตีผ่านร่างของกิโดราเหมือนกับผ่านอากาศ จนเหมือนกับว่าสุดยอดสิ่งมีชีวิตก็อตซิลล่าไม่สามารถต่อกรกับกิโดราสิ่งมีชีวิตจากต่างมิติได้เลย คือจากที่กิโดราเป็นสิ่งมีชีวิตรูปแบบพลังงาน มันเลยทำให้ตัวมันมีความสามารถหลายแบบมากๆ อย่างแรกแน่นอน การเดินทางข้ามมิติ แม้เราจะไม่ทราบว่าดั้งเดิมแล้วกิโดรามันเป็นสิ่งมีชีวิตแบบไหน เป็นสิ่งมีชีวิตต่างมิติมาตั้งแต่เดิมแล้วหรือเปล่า หรือเป็นสิ่งมีชีวิตในจักรวาลของเรานี่แหละ แต่ได้พัฒนาและไปอยู่ในมิติที่มันสูงกว่า จะยังไงก็ตาม การที่มันกลายเป็นพลังงานไป มันก็ได้ทำให้ตัวกิโดราสามารถข้ามมิติไปมาได้ อย่างไรก็ตาม ตัวมันก็ไม่สามารถข้ามไปมาได้ตามใจ ต้องอาศัยการเรียกและการคำนวณของเกมตรอน มันเลยไม่แปลกที่ Exif จะไม่พูดชื่อกิโดรามูซัว หรือพลังที่น่าจะ OP ที่สุดคือ Space Time Distortion กิโดราสามารถบิดงอกาลอวกาศรอบๆตัวมันได้ อย่างที่ชัดเจนที่สุดคือที่ลำแสง Atomic Breath ของ godzilla มันโค้ง มันเพราะ Space Time ตรงนั้นมันงอ หรือไม่ก็ทำให้เวลาเดินช้าลง อย่างที่เกิดขึ้นกับอาราทัมที่ลูกเรือบนโลก ได้รับสัญญาณช้ากว่า 40 วินาที หลังจากที่อาราทัมระเบิด ไม่แน่ว่าสาเหตุที่กิโดรามันมีคอยาวมากขนาดนั้น ก็อาจจะมาจากความสามารถนี้ก็ได้ ไม่ก็ไอความสามารถที่ใช้ทำลายอาราทัมเองนี่แหละ กิโดราตัวมันสามารถสร้างสนามโน้มถ่วงได้ทำให้แรงโน้มถ่วงบริเวณนั้นผกผัน เพิ่มขึ้น และบีบอาราทัมจนระเบิด ซึ่งทุกอย่างที่ผมว่ามา เครื่องมือจับไม่ได้เลย ด้วยความที่กิโดรามันเป็นสิ่งมีชีวิตจากต่างมิติ มาเลยทำให้ตัวมันไม่เป็นไปตามกฎฟิสิกส์ในจักรวาลนี้ เครื่องมือตรวจจับทุกชนิด ไม่พบว่ามันมีอะไรอย่างกิโดราอยู่ แม้มันจะอยู่ตรงหน้าก็ตาม อย่างลำแสง Atomic Breath เช่นเดียวกัน ถึงเราจะเห็นมันโค้งออกจากตัวกิโดราแต่ในเครื่องที่ตรวจจับมันก็บ่งบอกว่าลำแสงถูกยิงเป็นเส้นตรง สิ่งที่พอจะจับได้คือคลื่นแรงโน้มถ่วงบริเวณที่กิโดราอยู่เท่านั้น หรือสุดท้ายคือการที่มันสามารถเลือกจับสสารได้ทำให้ตัวกิโดราไม่ถูกก็อตซิลล่าจับ แต่มันกลับสามารถกัดก็อตซิลล่าได้ ว่าง่ายๆสำหรับสิ่งมีชีวิตในจักรวาลนี้ทั้งมนุษย์และก็อตซิลล่า ตัวกิโดรามันเป็นเสมือนกับภาพหลอนที่ไม่มีอยู่จริง เครื่องมือจับไม่ได้แต่คลื่นแม่เหล็ก วิทยุอินฟราเรดสิ่งที่ยืนยันการมีอยู่ของกิโดราคือการที่เราเห็นมันอยู่ตรงหน้าเท่านั้น ในตอนที่ก็อตซิลล่าโดนกัด ตัวมันได้พยายามเปลี่ยนพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นความร้อน เหมือนกับสิ่งที่มันทำกับเมกากอซิลล่าซิตี้ แต่ทว่ามันก็ไม่ได้ผล จนมนุษย์ที่สังเกตการต่อสู้อยู่ทราบว่า การที่สิ่งมีชีวิตจากมิติอื่น สามารถมาทำอะไรในมิตินี้ได้ มันแปลว่าจะต้องมีคนคอยชี้เป้าให้ อย่างที่บอกสำหรับจักรวาลนี้กิโดราเป็นภาพหลอนทว่ากับกิโดราจากที่มันสามารถโจมตีก็อตซิลล่าได้ มันก็แปลว่าตัวกิโดรามันมีอยู่จริง มนุษย์เลยทราบว่าเอ็กซิฟคนหนึ่งกำลังชี้เป้าให้กิโดราอยู่ ซึ่งมันพอดีเป๊ะณเวลานั้น พระเอกของเรากำลังไปจัดการเอ็กซิฟอยู่พอดี แต่ก็เผอิญไออุปกรณ์ชี้เป้านั้นมันสามารถแทรกแซงจิตใจมนุษย์ได้ ตัวเอกเลยต้องตกอยู่ในภวังค์ซะก่อน โชคดีที่มอทราเข้ามาช่วยทำให้เขาออกจากภวังค์ได้ ทำให้ตัวเอกสามารถทำลายอุปกรณ์นั้นได้สำเร็จ ส่งผลให้กิโดราตกอยู่ในกฎของจักรวาล ก็อตซิลล่าจึงสามารถขับไล่มันออกไปได้ ในตอนจบพระเอกทราบว่าด้วยเทคโนโลยีของเมกากอซิลล่าที่ยังหลงเหลืออยู่ มันสามารถช่วยฟื้นอารยธรรมของมนุษย์กลับมาได้ ทำให้เขานึกถึงคำของเอ็กซิฟคนหนึ่ง ตราบใดที่มนุษย์ยังพัฒนาไปถึงจุดเดิม วัฏจักรแห่งการทำลายล้างก็จะวนเกิดขึ้นมาใหม่ และกิโดราก็จะกลับมาอีกครั้ง พระเอกเลยขับยานลำสุดท้าย พร้อมกับพาตัวคนรักของเขาที่โดนนาโนไมทันกลืน บินไปหาก็อตซิลล่า และฝังลืมอดีตของมนุษย์ด้วย Atomic Breath นั่นก็น่าจะเป็นทั้งหมดของ Void Ghidorah และกำเนิดของ King Ghidorah บางส่วน ผมบอกอยู่เสมอว่าตัวผมไม่ใช่เซียนไคจู ผมแค่ชอบดูมันเฉยๆ เพราะงั้นถ้าพลาดอะไรไป อาจจะเรื่องเสียงคำรามที่ผมไม่ได้พูดถึงเลย หรืออะไรอย่างอื่น ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ แต่ถ้าใครคิดว่ากิโดราในไตรภาคนี้มันเหมือนกับเส้นบะหมี่ เส้นสปาเกตตี้ ก็กดไลค์ให้ผมหน่อย ในวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
No life I know to compare with pure imagination. Living there, you'll be free if you truly wish to be.